เคยไหม อยู่ดีๆ ใครบางคนก็หายไปจากชีวิต หายไปแบบไม่มีสัญญาณเตือน ไม่มีปี่ ไม่มีขลุ่ย ไม่บอกลา ไม่อธิบายอะไรทั้งนั้น บางคนก็หายไปทั้งที่เคยสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป แล้วเราก็ได้แต่มานั่งถามตัวเองซ้ำๆว่า ทำไมเราผิดอะไร เราไม่ดีตรงไหน หรือว่าเขาไม่เคยรักเราจริงๆตั้งแต่แรก แต่ถ้ามันไม่เกี่ยวกับความผิด ไม่เกี่ยวกับว่าใครดีไม่ดีล่ะ ถ้าแท้จริงแล้ว คนคนนั้นเขาแค่ทำหน้าที่ของเขาในชีวิตเราเสร็จแล้ว และเมื่อหน้าที่นั้นจบลง เขาก็จากไปแบบเงียบๆ ตามบทบาทที่จักรวาลได้วางไว้ หน้าที่ที่ว่านั้นคือหน้าที่ที่ไม่ใช่ในโลกภายนอก แต่เป็นหน้าที่ในโลกภายในของเรา หน้าที่ที่จักรวาลส่งเขามาเพื่อเขย่าหัวใจเราให้ตื่น เพื่อทิ้งรอยแผลที่กลายเป็นบทเรียน หรือเพื่อเป็นกระจกให้เราส่องเห็นตัวเองชัดขึ้น ใช่แล้วค่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องของความรักที่ผิดพลาด หรือมิตรภาพที่ล้มเหลว แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของพันธกิจทางจิตวิญญาณที่มีกำหนดเวลา เขาอาจมาเพื่อให้เรารักก่อนที่จะได้เรียนรู้การปล่อยวาง เขาอาจจะมาเพื่อทำให้เรารู้ว่าเรามีค่ามากกว่าที่เราเคยเชื่อ เขาอาจจะมาเพื่อทำลายเราแล้วปลุกให้เรารู้ว่าเรายังอยู่ได้แม้ไม่มีเขา บางคนเข้ามาแค่ชั่วคราว แต่เปลี่ยนชีวิตเราตลอดไป เหมือนหนังบางเรื่องที่ดูแค่ครั้งเดียว แต่จำไปตลอดทั้งชีวิต แล้วทำไมคนพวกนี้ถึงต้องจากไป บางครั้งการจากไปของใครบางคนไม่ได้แปลว่าเขาไม่รัก ไม่แคร์ หรือไม่เห็นค่าเราค่ะ แต่อาจจะเป็นเพราะบทบาทของเขาในชีวิตของเรามีแค่นั้นจริงๆ ลองคิดตามนะคะ ถ้าเราคือตัวเอกในหนังเรื่องหนึ่ง แล้วคนที่เข้ามาในชีวิตเราก็คือตัวละครสมทบ ที่เข้ามาช่วยให้เราตื่นรู้บางอย่าง บางคนเข้ามาแค่ชั่วคราว เพื่อกระตุกเราให้รู้ว่าเรามีค่ามากกว่าที่เราคิด บางคนเข้ามาเพื่อทำร้ายเราแล้วจากไป แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้กลับทำให้เรารู้จักรักตัวเอง บางคนเข้ามาเพื่อทำให้เรารู้จักคำว่าเสียใจจนแทบบ้า แต่ความเจ็บนั่นแหละที่ผลักให้เราหันกลับมารักษาแผลในจิตใจตัวเอง เคยไหมคะ ที่หลังจากคนคนนั้นหายไป เรากลับเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น บางทีเขาไม่ได้จากไปเพื่อทำร้ายเรา แต่เขาจากไปเพราะภารกิจของเขาจบแล้ว ถ้าเขายังอยู่ เราอาจจะไม่เติบโต ถ้าเขาไม่ทิ้งเรา เราอาจจะยังวิ่งตามความรักที่ไม่เคยให้ค่าเราเลย เขาจากไปเพื่อให้เราได้อยู่กับตัวเอง ได้ตั้งคำถามว่า ฉันต้องการอะไรในชีวิตกันแน่ แล้วถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะคะ จิตวิญญาณของเขาอาจตกลงกับเราก่อนลงมาเกิดว่า ฉันจะเข้ามาในชีวิตเธอช่วงหนึ่งนะ เพื่อให้เธอได้เรียนรู้บทเรียนนี้ แล้วฉันจะจากไป เหมือนครูคนหนึ่งที่ต้องตีเราในชั่วโมงเรียน แต่พอหมดคาบเรียน เขาก็ต้องเดินออกไปจากห้อง เหมือนใครบางคนที่เข้ามาจุดไฟ แล้วหายไป ปล่อยให้เราเผาไหม้ตัวเอง จนในที่สุดเราเปลี่ยนเป็นแสงสว่าง การจากลาจึงไม่ใช่จุดจบค่ะ แต่มันคือการเปลี่ยนผ่าน เปลี่ยนผ่านจากความผูกพันสู่ความเข้าใจ เปลี่ยนผ่านจากการยึดติดสู่การยอมรับ เปลี่ยนผ่านจากคำถามที่ว่าทำไมเขาทำแบบนี้กับเรา สู่คำถามใหม่ที่ลึกซึ้งกว่า ว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ จิตวิทยาก็บอกถึงเรื่องนี้เหมือนกันค่ะว่า ความสัมพันธ์ที่จบลงอย่างไม่คาดคิด มักจะกระตุ้นให้เราย้อนกลับไปสำรวจความรู้สึกและก็บาดแผลในวัยเด็ก ความกลัวการถูกทอดทิ้ง ความรู้สึกไร้ค่า ด้อยค่า ไม่รู้จักรักตัวเอง แต่นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการเยียวยาอย่างแท้จริง เมื่อไม่มีใครให้เรายึดเหนี่ยว เรากลับเริ่มหันมาโอบกอดตัวเอง เมื่อไม่มีคำตอบจากเขา เรากลับเริ่มถามคำถามกับหัวใจเราเอง มันอาจจะเจ็บ แต่มันคือการเจ็บที่ผลักให้เราเติบโต แล้วถ้ามองในมุมจักรวาลล่ะ หลายความเชื่อบอกว่า แต่ละจิตวิญญาณมีพันธสัญญาร่วมกันก่อนลงมาเกิด มาเพื่อเล่นบทบาทบางอย่าง มาเพื่อสอน มาเพื่อท้าทาย หรือมาเพื่อรัก แต่ไม่ได้มีใครถูกกำหนดให้อยู่กับเราไปตลอดทั้งชีวิต เราไม่ได้บังเอิญเจอใครเลย ทุกคนล้วนมีจุดประสงค์ค่ะ เราต้องเจอกัน ต้องรักกัน ต้องเสียใจกัน เพื่อจะได้พัฒนาไปอีกขั้น แล้วต่างคนก็ต่างไปทำหน้าที่ใหม่ในเส้นทางของตัวเอง เหมือนนักแสดงในละครเรื่องหนึ่ง พอละครจบ เขาก็ต้องถอดบทบาทนั้น แล้วก็เดินออกจากฉาก ไม่ใช่เพราะเราไม่ดีพอค่ะ แต่เพราะฉากนั้นจบแล้วจริงๆ เจ็บไหม มันเจ็บ แต่ถ้าเรายังไม่ยอมวางบทละครนั้น เราก็จะติดอยู่ในอดีตค่ะ ลองคิดแบบนี้ดูนะคะ คนที่เคยทำให้เราร้องไห้ เขาอาจไม่ใช่ตัวร้าย แต่คือผู้ปลุกให้เรารู้ว่า เราควรรักตัวเองให้มากกว่านี้ คนที่เคยทอดทิ้งเราอาจไม่ได้เลวร้าย แต่อาจจะเป็นเครื่องเตือนใจเราว่า เราไม่ควรยกความสุขให้ใครถือไว้แทน และคนที่เคยหายไป อาจไม่ใช่แค่คนธรรมดา แต่อาจจะเป็นจิตวิญญาณนักเดินทางที่เพียงแวะมาแล้วเดินต่อไป เขามาทำหน้าที่ไม่ใช่มาอยู่ เขามาสอนเราไม่ได้มารักษาเราไว้ เขามาทำให้หัวใจเราแตก เพื่อให้เรารู้ว่าเราเองก็มีพลังประกอบมันกลับขึ้นมาใหม่ได้ เพราะบางครั้งความพังทลายคือการปลดปล่อยตัวตนเก่าที่ไม่ใช่ของเราอีกต่อไป แล้วสุดท้ายเราจะขอบคุณเขาได้จริงๆ ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยการที่เรากลายเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่แข็งแรงที่สุด และก็มีแสงสว่างที่สุด นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่จิตวิญญาณของเขาอาจมาเพื่อทำให้สำเร็จ ลองคิดแบบนี้ดูนะคะ สมมติว่าเราเป็นบ้านหนึ่งหลัง บางคนเข้ามาเป็นพายุ เป็นฝนกระหน่ำ เป็นฟ้าผ่า ทำให้เรารู้ว่าหลังคาเรารั่วตรงไหน บางคนเข้ามาเหมือนช่างไม้ ช่วยซ่อมกำแพงที่เราไม่เคยรู้ว่ามันพัง บางคนเข้ามาเหมือนช่างไฟ เพื่อคอยตรวจเช็คว่าบริเวณไหนมีไฟรั่วบ้าง เมื่อเขาทำหน้าที่เสร็จ เขาก็จากไป ไม่ใช่เพราะเขาไม่รักบ้านหลังนี้นะคะ แต่เพราะเขาไม่ได้ถูกส่งมาเพื่ออยู่ในบ้านหลังนี้ตลอดไป เขาถูกส่งมาเพื่อซ่อมอะไรบางอย่าง แล้วไปซ่อมบ้านหลังอื่นต่อไป แล้วเราล่ะ ยอมปล่อยให้เขาไปหรือยัง ยอมรับได้หรือยังว่า เขาแค่จบหน้าที่ไม่ได้จบความรัก ยอมรับได้หรือยังว่า เขาไม่ได้ทิ้งเรา แต่เดินไปตามเส้นทางที่ถูกกำหนดไว้แล้ว และที่สำคัญ เราพร้อมหรือยังที่จะเดินหน้าต่อโดยที่ไม่มีเขา ไม่ใช่ลืมเขา แต่จำเขาในฐานะครูคนหนึ่งของชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นถ้าใครหายไปจากชีวิตคุณในตอนนี้ อย่าเพิ่งรีบเกลียด อย่าเพิ่งรีบรั้ง อย่าเพิ่งรีบโทษตัวเอง แต่ลองถามลึกๆว่า เขามาเพื่อสอนอะไร เขามาเพื่อเปลี่ยนอะไร แล้วเขากำลังผลักคุณให้ไปต่อในทางไหน ไม่ว่าเขาคือใคร ไม่ว่าเรื่องจะจบยังไง เขาอาจจะเป็นแค่จิตวิญญาณที่แวะมาทำหน้าที่แล้วเดินต่อ และตอนนี้มันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อเหมือนกัน หน้าที่ที่จะเยียวยาหัวใจตัวเอง หน้าที่ที่จะก้าวออกจากความเจ็บปวด หน้าที่ที่จะเปล่งแสงจากภายในให้มากกว่าที่เคย โลกใบนี้ไม่เคยพรากอะไรไปจากเราโดยไม่มีเหตุผลค่ะ ทุกการจากลามีบทเรียนซ่อนอยู่ ทุกความเจ็บปวดมีพลังซ่อนอยู่ และทุกคนที่หายไป ทิ้งบางอย่างไว้ให้เราเสมอ อย่าปล่อยให้ความเศร้ากลบความจริงข้อนั้น อย่าปล่อยให้ความคิดถึงบดบังการเติบโตของหัวใจ และอย่าปล่อยให้การจากลาขโมยแสงสว่างในตัวคุณไป เขาอาจไม่อยู่แล้ว แต่คุณยังอยู่ และคุณยังมีทางให้เดิน คนที่หายไปไม่ใช่คนที่หมดรัก แต่คือคนที่หมดภารกิจ เหมือนนกที่บินมาเกาะขอบหน้าต่าง พาเสียงเพลงมาให้เราฟัง แล้วนกนั้นก็บินจากไป เหมือนคนแปลกหน้าที่มาช่วยเราเวลาล้ม แล้วเขาก็หายไปในฝูงชน เหมือนหนังสือที่อ่านจบแล้วก็วางไว้บนชั้น ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะบทนั้นเราอ่านจบแล้ว ขอบคุณที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณที่คุณยังมีศรัทธาในความงดงามของความสัมพันธ์ แม้มันจะเจ็บ ขอให้ทุกจิตวิญญาณที่เคยพบกัน ไม่ว่าจะจากกันด้วยน้ำตา จากกันด้วยรอยยิ้ม หรือจากกันด้วยความว่างเปล่า ขอให้เรารู้ว่าทุกคนมีความหมาย แม้จะมาไม่นาน แต่เขาคือบทหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในหนังสือชีวิตเล่มนี้ ขอให้คุณเยียวยาหัวใจตัวเองอย่างอ่อนโยน ขอให้คุณให้อภัยคนที่หายไป และให้อภัยตัวเองที่ยังคงคิดถึงเขาอยู่ ขอให้คุณรู้ว่าไม่มีการจากลาครั้งไหนที่ไม่มีความหมาย และไม่มีหัวใจไหนที่เจ็บเปล่า สุดท้ายนี้ เราขอส่งพลังแห่งรักและการให้อภัยไปถึงคนที่หายไปทุกคน และขอส่งพลังความเข้มแข็ง แสงสว่าง และการเริ่มต้นใหม่ให้กับคุณค่ะ หากคลิปนี้สะกิดหัวใจคุณ อย่ารอช้าที่จะแชร์ให้คนที่คุณรักได้ฟังด้วย ถ้าคุณรู้สึกตื่น อย่าลืมพาคนที่คุณรักให้ตื่นด้วย เพราะการตื่นรู้ไม่ใช่แค่เรื่องของเราคนเดียว แต่คือเรื่องของเราทุกๆคน ขอบคุณกัลยาณมิตรสายจิตวิญญาณทุกๆท่านที่สนับสนุน The Key มาตลอด ทั้งทางช่อง YouTube และ Facebook Fanpage ทั้งการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ อีกทั้งการสนับสนุนกำลังใจพิเศษด้วย Super Thanks แล้วก็การสมัครสมาชิก คุณคือแสงหนึ่งที่สำคัญในจักรวาลนี้ และสำหรับ The Key ขอให้คลิปนี้ของ The Key เป็นกุญแจเล็กๆ ที่เปิดประตูให้คุณหรือว่าใครบางคนได้ตื่นขึ้นอย่างแท้จริงค่ะ แสงจากจักรวาลส่งถึงคุณเสมอ เราจะผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน เรารักคุณเสมอ จักรวาลก็เช่นเดียวกัน ด้วยรักและปรารถนาดี คลิปนี้ The Key ขอสวัสดีค่ะ